สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและอยู่ต่างประเทศด้วยจ้า มื้อนี้ตั๊กแตนพากินแซ่บอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มีส้มตำนะคะ เมนูส้มตำปลาร้านัวๆ ค่ะ แล้วก็มีหมูย่างนมสดนะคะ พี่น้อง แซ่บๆ หอมๆ ค่ะ มีผักมาเป็นสวนค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่จ้า เห็ดดินจ้า เห็ดดินรวมนึ่งจ้ะ นึ่งเห็ดดินรวมจ้ะพี่น้อง เห็ดป่าเฮาจ้ะ แซ่บแซ่บค่ะ กินกับส้มตำเนาะค่ะ ดอกอ่อนๆ จุ่มๆ ค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งไกลๆ เนาะค่ะ ดอกน้อยๆ ค่ะพี่น้อง จุ่มๆ ค่ะ แซ่บจ้ะ กินกับส้มตำของเฮาเนาะจ้ะ นึ่งเห็ดจ้า เห็ดดินรวมจ้ะ สารพัดเห็ดเลยจ้ะ ดอกจุ่มๆ ค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวนะคะ หมูย่างนมสด ส้มตำ เห็ดนึ่ง เห็ดรวมจ้ะ นึ่งเห็ดรวมป่า เห็ดดินรวมนะจ้ะ ผักหลายๆ คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่า ทักทายกันคือเก่าเด้อจ้า มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อจ้ะพี่น้องป้องปาย ตั๊กแตนพากินแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า ตำบักหุ่งนัวๆ เผ็ดๆ จ้ะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ผักหลายๆ ค่ะ นึ่งเห็ดดินรวมนะจ๊ะเนาะ แซ่บๆ เลยจ้ะ กับส้มตำเข้ากันคักจ้ะพี่น้อง ซื้ออยู่ตลาด อยู่ทางกรุงเทพฯ จ้ะพี่น้อง แพงจ้ะ บ่คืออยู่ทางอีสานของเฮาเนาะค่ะ มันสิถูกเนาะจ้ะ เห็ดดินรวมนี่เนาะจ้ะ ซื้อมาขีดละ 20 บาทจ้ะพี่น้อง 100 เนาะจ้ะ 5 ขีด อยู่บ้านทางอีสานนี่บ่แพงปานนี้จ้ะ ตั๊กแตนซื้อกินเนาะค่ะ แถวตลาดกรุงเทพฯ นี่แหละจ้ะ ทางปทุมวันบางรักนะจ้ะ ทำงานบ่มีเวลาให้กินแล้วจ้ะพี่น้อง ซื้อเขากินจ้ะ กินกับส้มตำแซ่บจ้ะ เห็ดดินรวมนะจ๊ะ นึ่งเห็ดดินรวม นี่ก็ดอกงามๆ จ้ะ น้อยๆ งามๆ อยู่จ้ะ แซ่บจ้ะ ส้มตำก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ตำใส่มะกอกจ้ะ เผ็ดๆ นะจ๊ะ สุดยอดจ้ะ กินกับหมูย่างนมสดนะจ๊ะ ผักบุ้งกันยอดอ่อนๆ จ้ะ ผักบุ้งยอดอ่อนๆ ผักบุ้งจ้ะ ยอดอ่อนๆ เมนูแซ่บอีสานเนาะจ้ะ สุดยอดเลยจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์เด้อจ้ะ ที่เข้ามาทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้อง มากินแซ่บกินนัวกับตั๊กแตนเนาะจ้า เห็ดดอกน้อยๆ จุ่มๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บๆ จ้ะ กินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะ คักอีหลีจ้ะ อาหารอีสานของเฮานะจ๊ะ อาหารป่านะจ๊ะ เห็ดดินรวม นึ่งเห็ดดินรวม เห็ดดินรวมนะจ๊ะ แซ่บสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ดอกจูมหลายใช้ซ้อนตักเลยเนาะจ้ะ ดอกน้อยๆ จ้ะพี่น้อง จุ่มๆ เลยจ้ะ หลายๆ จ้ะ ผักบุ้งบำรุงสายตาเนาะจ้ะพี่น้อง เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องทุกคน เพื่อนๆ ชาวยูทูบเนาะค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะ คลิปหน้าตั๊กแตนก็สิมีเมนูแซ่บๆ มาฝากอีกคือเก่าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ